อ่า สวัสดีครับ ธนวัตน์ มิวสิกโคเวอร์นะครับผม มื้อนี้ เป็นเวลาว่างๆครับผมจะมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอีกแล้วครับผม อ่า ว่าจะเฮ็ดปลาไหลนะครับ ภาคอีสานคือว่าเอี่ยน <laughs> เตรียมมาได้สามตัวครับ นี่ที่ครับ สามตัวจะมาผัดนะครับ เอาเอี่ยนมา เอี่ยนหรือปลาไหลนะครับ จะมาผัดผัดเผ็ดนะครับผม อ่า เราบ่ต้องไปฆ่ามันครับ บ่ต้องไปตีมัน เราต้องใส่นี่นะครับผม ใช้เกลือไปเลยนี่นะครับ เราใส่แล้วก็ให้เอาฝาปิดเด้อ มันสิดิ้นเห็นบ่มันสิดิ้นล่ะ อืม ใส่ไปเลยจักสองสามฝา ใส่แล้วใส่แล้ว แล้ว อีกนึงอีกนึงฝาครับ <laughs> นั่น โอ้ยเสียงหลงโป้งเป้งโป้งเป้งแล้วบัดนี้ โอ้ อืมบางลงแล้ว นะครับ ต้องเอาขี้เถ้านะครับ ในการล้างใส่ล้าง ล้างตัวมันนะครับ ให้มันเอากาวไอ้ยางมันออกนะ นี่ครับ เอามาโรยเนี่ยนี่ครับ ยางมันจั่งสิออกดีนะครับ แล้วก็หูดหูดหูด ยางจะออกเลย หลังจากที่เราเอาเกลือไปให้จะตายนะครับ ก็ล้างออกครับผม ยางสิบ่มีเลยครับบัดนี้ นี่ครับสิเป็นแบบนี้แหละมันสิบ่มียางเลย
ของเขาของเขามันมีแต่มือเจ้าของ
มันแม่นตายล่ะ
มันมือแยกแนวนี้มันมือ มันตายเนาะ
โอ้ เขาเฮ็ดจั่งซี้เนาะ
นี่สิ
จนสุดเลยบ่
ไม่มีชุดนี้ได้มองมันสุดนี่กดมัน
โอ้ มีมีนี่
เจ้าบือมัน
โอ้ โอ้ย
เจ้าบือมัน เดี๋ยวเขาจะล้างเธอเดียวเลย
อืม อุ้ย แดงใจวายเลย
เหลือเป็นไรเย็น
ล้างไส้นะครับผม ใส่มันออก มันไออยู่ อืม ยังน้องแดงอยู่บน <laughs> เอาใส่ออก
แค่คือ
อืม ตัวนี้บ่ตัวแม่ ไข่บักลาย
นี่ไข่ ไข่
อืม <laughs>
หัวเอาหัวมันออกมันตายก่อน หัวมันตาย ตัวบอกก่อน หัวมีเหงื่อเลยเย็น
โอ้ เนื้อบ่
อืมพูด เย็น รัดเอาตัวอย่าง เอาไปกินโลด
อ่ามาเด้อครับมาเด้อมาเด้อมาชิม
มามามาเบิ้งชิมมึง
เอ้ย
เอียนแฉเอียน อืมอืม
เห็นได้พ่อ คักบ่
อืมครับ
เฮ้ย ฝีมือกุก
อืม ปะเขาเจ้าอืม
ให้มาข้าวเจ้าก็เอา ครับเฮ็ดซับเฮ็ดเสร็จเสร็จสับแล้วนะครับผม
อืม
เอี่ยนนะครับหรือว่าภาษาไทยคือปลาไหล อ่า จบลงเท่านี้นะครับเด้อ คลิปต่อไป ถ้ามาเบิ่งมาชมติดตามอีกนะครับเด้อขอบคุณนะครับ